สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยมานำเสนอให้ชมนะครับ ตรงกลางเหรียญเป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านล่างขอบเหรียญพศสองพันห้าร้อย ด้านข้างขอบเหรียญเป็นตัวเลขสิบไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับเป็นตัวอักษรย่อสอเสือต่อเต่าจุด เหรียญสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า กรัม เป็นเหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอลนะครับไม่ใช่ทองเหลือง ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพยังสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดชด้านขวาขอบเหรียญอักษรข้อความรัชกาลที่เก้า